สวัสดียามค่ำคืนนะครับผมวันนี้ อาจารย์เอวังพญานาคราชนะครับ อยู่ที่ บ้านจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คือที่วังพญานาคราชแห่งนี้นะครับ ก็ที่นี่สร้างมาแล้ว เป็นเวลา 8 ปีนะครับ จะเข้า 9 ปีนะครับ ในปี 65 นี้นะครับ ในปี 2565 นี้นะครับ เราก็จะมีพิธีไหว้ครูนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมเช่นเดิมของทุกปีนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ น่าจะเป็นวันที่ 9 วันที่ 10 มีนาคม 2565 นะครับ ท่านใดที่มีโอกาสมาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็กราบเรียนเชิญมาร่วมงานไหว้ครูนะครับ ประจำปีของวังพญานาคราชได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินชมขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับ จะเรียกว่าวังพญานาคราชท่านนะครับ องค์กลางนะครับ องค์กลางองค์หลักนี้นะครับ ที่เห็นเป็นครึ่งคนครึ่งนาคนี้ก็คือ องค์ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับผม ด้านซ้ายด้านขวาที่เป็นนาคราชเก้าเศียรนี่ก็คือ องค์ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ องค์ย่าศรีปทุมมานากินี แผ่บารมีเต็มเศียรนะครับเก้าเศียรนะครับ ด้านล่างที่เป็นรูปปั้นมนุษย์นี่ก็คือเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ เจ้าย่าศรีปทุมมานะครับ แล้วก็พระชายา อีก 6 พระองค์นะครับ ของปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับ ผมก็จัดตั้งไว้บริเวณวังพญานาคราชนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ที่ว่าบริเวณด้านล่างก็คือด้านบนนู้นจะเป็นดินแดน พญานาค ดินแดนเทวดา อีกที่หนึ่ง เดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับ ด้านบนนู้นนะครับ ผมเรียกว่าแดนนาคนฤมิตนะครับ ความหมายก็คือเป็น ดินแดนที่พญานาคท่านเนรมิตขึ้นมา โดยบารมี นะครับ อาศัยบารมีจากลูกหลานมาร่วมสร้างกันนะครับ นี่ บริเวณนี้นะครับก็คือสะพาน นาคราชบารมีศรีโรหินียานะครับ ซึ่งแม่บุญธรรมนะครับ แม่จิ๋มภาสินีศักยวงศ์นะครับ เป็นเจ้าภาพสร้างนะครับ สะพานนี้นะครับเป็นนาคขอมนะครับ เป็นนาคขอม สะพานนี้จาก เศียรนาค นี้นะครับ ยาวไปจนถึงด้านหลังเนี่ยขึ้นไปบริเวณแดนนาคนฤมิตด้านบนเนี่ยความยาวทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือ ประมาณนะครับ 90 เมตร ถ้ารวมด้านหน้าด้วยนะครับ แต่ว่า องค์นาคจริงเนี่ยประมาณ 88 เมตรนะครับ บริเวณสะพานที่เริ่มจากตรงนี้นะครับ จะยาวประมาณ 88 เมตรเนาะ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปนะครับ ท้องพญานาคใต้ท้องพญานาคนะครับเสมือนดวงแก้วนะครับ ผมก็ติดไว้เป็นดวงไฟนะครับ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับใบไม้ร่วงนิดหน่อยเนาะ ไม่นิดหน่อยเยอะเลยนะครับ ต้องขออภัย ในเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บด้วยนะครับ อันนี้ผมจะพาเดินชมอันนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับเป็นตอนกลางคืนเนาะ อากาศเย็นมากนะครับตอนนี้ขอนแก่น ยังอากาศเย็นอยู่นะครับตอนนี้ผม อัดวิดีโอนี้ในวันที่16มกรานะครับ16มกราคม2565นะครับ อากาศยังเย็นเย็นเยือกอยู่ในช่วงกลางคืนนะครับ อากาศยังหนาวๆอยู่แต่กลางวันก็ยัง กลางวันก็ร้อนปกติเลยนะครับเนาะ นี่บริเวณนี้ก็เป็นทางเลี้ยวขึ้นไปด้านบน ก็จะเดินต่อไปนู่นนะครับยาวเลยนะครับ ดินแดนตรงนี้นะครับ ตรงทางเลี้ยวไปนี่ก็คือเชื่อมนะครับระหว่าง ภพภูมิของ เหล่าพญานาคที่อยู่ด้านล่างที่เราเดินมานะครับที่เป็น วังพญานาคด้านหน้าก็คือ เหมือนเสมือนภพภูมิของพญานาคราชนะครับ ท่านก็จะอาศัยสะพานนาคราชนี้นะครับเดินทางขึ้นมาเพื่อสร้างบารมีนะครับบนแดนนาคนฤมิตทางเลี้ยวนี่ก็เป็นเสมือนทางที่เชื่อมขึ้นไปยังเมืองสวรรค์นะครับ ผมเรียกว่าเป็นเมืองสวรรค์นะครับ บริเวณในสวนป่านี้ก็จะมี อันนี้เป็นต้นชะโนดนะครับต้นชะโนดจากคำชะโนดนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้มาปลูกไว้ นานนานหลายปีแล้วนะครับ ต้นนี้น่าจะ 6-7 ปีได้ที่อยู่ที่วังพญานาคราชนะครับ ทีนี้เราเดินต่อมาด้านบนเนาะ สุดสะพานนาคราชบารมีศรีโรหินียาเนี่ยนะครับ ก็ จะมีความยาวทั้งหมดประมาณ88เมตรเนาะถ้ารวมด้านหน้าด้วยก็ประมาณ90กว่าเมตรนะครับเนาะ90กว่าเมตร อันนี้ยังไม่เรียบร้อยพื้นที่พอดีผมปลูกต้นไม้ ต้องขออภัยด้วยรกนิดหนึ่ง นะครับ สุดสะพานแล้วนะครับเราเดินมาสุดสะพานนี้นะครับตรงนี้ด้านหลัง นะครับแล้วก็เดินยาวต่อลงไปตรงที่เป็นแสงไฟนู้นนะครับด้านตรงนี้ก็จะเป็นป่าสวนป่าเนาะ กลางคืนอากาศเย็นมาก สุดบริเวณหางพญานาคนี้มาเป็น ที่ประทับแท่นที่ประทับของแม่ธรณี นะครับเป็นแม่ธรณีสีประกายเพชรนะครับ องค์แม่ธรณีศรีประกายเพชร ให้ลูกหลานมาขอพรกราบไหว้ท่านใดที่มีปัญหาติดขัดเรื่องที่ดินนะครับเรื่องการงานนะครับหรือว่า บูชาในเรื่องของคนที่ทำกิจการเกี่ยวกับการเกษตรนะครับทำไร่ทำสวนหรือ ขายผลิตภัณฑ์ผลิตผลทางการเกษตรแนะนำให้กราบไหว้พระแม่ธรณีศรีประกายเพชร อันนี้ก็เป็นองค์พระแม่คงคานะครับ ด้านล่างนี้ก็มีนาคราชทั้ง7พระองค์นะครับ ที่ดูแลรักษาพระธาตุพนมนะครับพอดีผมจัดไว้ ที่นี่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างมีด้วยนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์พระแม่ธรณีศรีประกายเพชร อีกพระองค์หนึ่งเช่นกันนะครับลูกศิษย์ลูกหลานถวายมานะครับ ทุกอย่างที่นี่นะครับสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาจากลูกหลาน สายพญานาคราชลูกหลานปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับที่ ได้มาสร้างที่นี่ไว้นะครับ ลำพังผมไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองที่จะสร้างอะไรได้มากมายนะครับ ก็ลูกหลานลูกศิษย์ช่วยกันนะครับ เดี๋ยว พาเดินต่อไปอีก นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นศาลตายายเจ้าที่เจ้าทางนะครับปู่ตาปะขาว นะครับอยู่กับต้นมะขามใหญ่ที่วังพญานาคนี้นะครับท่านก็มา ปรากฏในฝัน ตลอดเนาะ บริเวณนี้ด้านบนนี้นะครับที่เราเรียกว่าแดนนาคนฤมิตก็คือ บารมีของพญานาคท่านเนรมิตให้เกิดสถานที่ตรงนี้ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นศาลพระพรหมนะครับ ลูกหลานที่มาขอเรื่องการงานก็จะมาไหว้ พระพรหมนะครับแล้วก็มีพระพิฆเนศนะครับ พระพิฆเนศแล้วก็พระพรหมก็ไหว้ที่นี่กันนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็สร้างมาแล้ว ปีนี้ก็จะเข้าปีที่8นะครับสำหรับพระธาตุพนมจำลอง นะครับพระธาตุพนมจำลองด้านหน้าก็จะมีองค์ปู่ นะครับ มีองค์ปู่ นาคราชทั้ง7พระองค์นะครับในส่วนนี้เดี๋ยว ผมวางไว้นะครับพอดีเอามาทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวองค์จะมีองค์ปู่พระพิฆเนศนะครับปู่ ฤาษีนาคนะครับปู่ชีวกแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณพอดีผมเอามาทำความสะอาดก็เลยได้ตั้งไว้บริเวณนี้ชั่วคราวก่อนนะครับ รอบๆนะครับก็จะเป็นองค์พญานาคราชทั้ง7พระองค์ที่ดูแลรักษาพระธาตุพนมอยู่นะครับ ก็ผมก็ทำไว้นะครับ รอบๆพระธาตุพนมเลยทั้ง7พระองค์เนาะ รอบๆทั้ง7พระองค์นะครับทำไว้ที่บริเวณพระธาตุพนมจำลองที่นี่นะครับ ในด้านบนพระธาตุพนมจำลองเนี่ยผมก็มีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ จากกัลยาณมิตรหรือว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับ หลายๆท่านก็ นำพระธาตุมาแบ่งปันกันบูชาเนาะ แล้วผมก็ได้นำบรรจุไว้ แล้วก็มีพระกุนาดูนนะครับ พระโบราณหรืออื่นๆ ที่เป็นวัตถุมงคลที่หลายๆท่านฝากมาบรรจุตั้งแต่ ตอนที่เริ่มสร้างนะครับ ก็ได้บรรจุไว้ในพระธาตุพนมจำลองที่นี่นะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คืออยู่ด้านบนนะครับ ด้านบนแดนนาคนฤมิตอย่างที่ผมเรียกนะครับ อย่างที่เจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชท่านประทานชื่อให้ แล้วก็พาลูกหลานเรียกขานกันมานะครับ บริเวณศาลาด้านหลังก็คือห้องพระวังพญานาคนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นห้องพระวังพญานาค เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในด้านใน ในตอนต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือบริเวณ รอบๆนะครับ วังพญานาคนะครับ ตรงนี้เป็น พระแม่ธรณีศรีประกายเพชรนะครับ นี่ยามค่ำคืนนะครับ ตอนกลางวันก็ อากาศก็จะร้อนหน่อยแล้วก็จะเปิดน้ำตก ตรงนี้ก็จะเย็นมากเลยนะครับ นี่ก็เป็นสะพานนาคราช ที่เราเดินมาเมื่อกี้นะครับ ยาวลงไป ทอดลงไปถึงด้านล่างที่เป็น วังพญานาคด้านล่างเนาะ อากาศค่อนข้างเย็นสบายนะครับ วันนี้นะครับคลิปนี้นะครับพาชมบรรยากาศในช่วงค่ำคืนนะครับ ที่วังพญานาคราชนะครับผมท่านใดที่มีโอกาสผ่านมาขอนแก่นนะครับอำเภอแวงน้อยนะครับ สามารถแวะมากราบไหว้ขอพรได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอบคุณครับ